สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง VZMART วันนี้มีเรื่องราวดีๆที่น่าสนใจมาเล่าสู่กันฟังครับ กับตอนที่ชื่อว่า ขยันทำงาน 12 ราศี วันนี้จะมาพูดถึงว่าราศีไหนเนี่ยจะเป็นราศีที่ขยันทำงานมากที่สุดครับ เคยได้อ่านบทความหนึ่งเกี่ยวกับบริษัทหางาน ได้ประกาศโฆษณาหาพนักงานใหม่ ซึ่งคุณสมบัติที่ต้องการนั้นก็ค่อนข้างจะแปลกกว่าปกติไปสักหน่อยนะครับ โดยระบุคุณสมบัติของผู้สมัครที่เฉพาะเจาะจงว่าจะต้องเกิดในราศีนั้นๆ ตามที่บริษัทต้องการ เช่น ผู้ที่เกิดในราศีพฤษภ ราศีกุม ราศีเมษ ราศีมังกร และราศีสิงห์ จะถูกพิจารณาเป็นพิเศษ ซึ่งตัวแทนของบริษัทก็แจ้งว่า ราศีดังกล่าวมีแนวโน้มที่จะเป็นพนักงานที่ดีเมื่อเทียบกับราศีอื่นนั่นเอง ซึ่งวันที่เราเกิดโดยปกติไม่สามารถที่จะควบคุมได้ อาจจะส่งผลกับลักษณะนิสัยส่วนตัวและโชคชะตา และถึงขนาดที่บางคนเห็นด้วยว่าอาจจะส่งผลกับความบ้างานด้วยนะครับ ถ้าโหราศาสตร์จะสามารถบอกอะไรที่สำคัญอย่างในเรื่องของงานได้ มันก็น่าสนใจอีกใช่ไหมล่ะครับ แล้วราศีของคุณล่ะ จะทำงานเป็นแบบไหน ราศีมังกร ชาวราศีแพะที่มีความภูมิใจมากในเรื่องประสิทธิภาพในการทำงาน และพวกเขาจะทำงานได้ดีในสภาพแวดล้อมการทำงานที่ท้าทาย พวกเขาค่อนข้างจะไม่สบอารมณ์ ถ้าไม่ได้ทำงานหลายๆอย่างพร้อมกัน และพวกเขาก็มักจะมุ่งเน้นไปที่การประสบความสำเร็จของการทำงานมากกว่า ที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงาน ถึงอย่างไรก็ตามครับ โดยลักษณะนิสัยเหล่านี้อาจทำให้พวกเขามีกรอบความคิดที่ค่อนข้างแคบ และไม่ชอบการเปลี่ยนแปลง อารมณ์ความกระตือรือร้นอันเป็นที่ตั้งของเขาก็จะทำให้หงุดหงิดมาก เมื่อเขาพบว่าการทำงานหนักของเขาไม่ได้ผลตอบแทนหรือไม่ได้รางวัลที่เหมาะสม ราศีกุม ชาวราศีกุมเป็นคนที่ชอบลองทำอะไรใหม่ๆ และชื่นชมกับการได้รับผิดชอบงานที่หลากหลาย พวกเขาเป็นคนที่ทำงานหนักตามแนวทางของตัวเอง แต่จะสร้างมิตรภาพได้โดยการจงรักภักดีและเห็นอกเห็นใจผู้อื่น สัญลักษณ์ความเป็นอากาศของราศีกุมแสดงถึงความเบื่อง่ายหน่ายเร็ว และมักจะมองหาสิ่งที่ดีกว่าอยู่เสมอ เมื่อพวกเขารู้สึกว่างานปัจจุบันนั้นมันไม่มีความมั่นคงซะแล้ว ราศีมีน ค่อนข้างแปลกใจนะครับที่ราศีมีนไม่ได้ติดโผเป็นหนึ่งในความต้องการของบริษัทจัดหางาน เพราะราศีนี้ค่อนข้างขึ้นชื่อมากในเรื่องความจงรักภักดีและความขยันขันแข็ง ชาวราศีมีนค่อนข้างจะมุ่งมั่นทุ่มเทให้กับบริษัท พวกเขาเชื่อมั่นในสิ่งที่ทำอยู่เสมอ และละทิ้งความฝันของตัวเองไว้ในใจ แต่เมื่อไหร่ก็ตามครับ ที่เขาไม่ชอบงานที่ทำอยู่แล้วก็ พวกเขาก็จะแสดงออกอย่างชัดเจน และใช้เวลาเหล่านั้นอยู่กับการจินตนาการถึงชีวิตที่ดีกว่า ที่ไหนก็ได้ที่ไม่ใช่ที่เดิม แทนที่จะมาปรับปรุงการทำงานนั่นเองนะครับ ราศีเมษ ชาวราศีเมษเป็นคนที่ค่อนข้างทะเยอทะยานและมุ่งเน้นที่เป้าหมายการทำงานเป็นหลัก โดยปกติแล้วพวกเขาจะชอบทำงานคนเดียว หรือไม่ก็เป็นผู้นำ พวกเขาปฏิบัติงานแต่ละอย่างอย่างรอบคอบ และเป็นระเบียบ ไม่ให้ความรับผิดชอบพอที่จะทำให้มั่นใจได้ว่าพนักงานที่ไม่มีความสุขและอ่อนแอ การส่งเสริมที่มีศักยภาพเป็นวิธีที่ดีในการกระตุ้นให้พวกเขา และทำให้การแข่งขันไปในทางทิศทางเดียวกัน ราศีพฤษภ ชาวราศีพฤษภคือผึ้งงานที่ยอดเยี่ยม พวกเขาเน้นวิธีการมีความมุ่งมั่นและไม่มีปัญหากับการทำซ้ำ ในความเป็นจริง สภาพแวดล้อมในการทำงานที่แปรปรวนหรือมีการเปลี่ยนแปลงบ่อย จะทำให้พวกเขาเครียดและหงุดหงิด ความดื้อรั้นของพวกเขาคืออุปสรรคสำคัญสำหรับการเป็นพนักงานดีเด่น ตราบเท่าที่พวกเขารู้สึกว่าตัวเองมีประโยชน์และเห็นความก้าวหน้าในหน้าที่การงาน ชาวราศีพฤษภจะยังคงมีความอดทนและทำงานได้ดีมาก ราศีเมถุน ชาวราศีเมถุนเป็นที่รู้จักกันดีในด้านทักษะการสื่อสารที่ยอดเยี่ยม และสามารถทำงานได้หลากหลายในเวลาเดียวกัน อย่างไรก็ตาม เช่นเดียวกับเพื่อนชาวราศีมีนของเขา พวกเขามีการเปลี่ยนแปลงทางความคิดอย่างรวดเร็ว ซึ่งต้องการการกระตุ้นอย่างต่อเนื่อง บุคลิกความเป็นสองร่างของชาวเมถุนยังหมายถึงอารมณ์ที่แปรปรวน ซึ่งอาจจะส่งผลกระทบต่อทุกสิ่งทุกอย่างตั้งแต่ความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานรวมถึงการทำงาน โดยทั่วไปพวกเขาสนุกกับสิ่งรอบๆตัว และสนใจที่จะหาเพื่อนในที่ทำงาน ตราบเท่าที่ภาระงานของเขายังโอเค เขาก็ยังสามารถจัดการกับงานได้อย่างรวดเร็ว ราศีกรกฎ ชาวราศีกรกฎมีแนวโน้มที่จะใส่ใจดูแลคนอื่นในออฟฟิศมากกว่าที่จะสนใจในเรื่องของการเลื่อนขั้นขึ้นตำแหน่ง พวกเขาทำงานเต็มที่ในเรื่องที่ได้รับมอบหมายให้รับผิดชอบ แต่พวกเขามองว่าหน้าที่หลักของเขาคือการรักษาสภาพแวดล้อมในออฟฟิศให้มีบรรยากาศที่ดี ด้วยการคอยให้กำลังใจและรับฟังปัญหาของผู้อื่น ความมั่นคงคือสิ่งที่ชาวราศีกรกฎต้องการ ความสับสนวุ่นวายและความเสี่ยงอาจจะทำให้พวกเขาหมดความอดทน ราศีสิงห์ หยิ่งทะนงและมั่นใจในตัวเองสูง บางครั้งชาวราศีสิงห์ก็แสดงออกความเป็นตัวเองมากเกินไป พวกเขาต้องการตำแหน่งและอำนาจ ซึ่งสามารถนำไปอวดอ้างได้ว่ามันยากแค่ไหน กว่าที่จะได้มาในการเป็นผู้นำที่ผู้คนให้ความเคารพ อย่างไรก็ตาม พวกเขามีลักษณะเด่นในเรื่องของความเป็นผู้นำ การสร้างแรงจูงใจ และการทำให้สถานการณ์ผ่อนคลายในช่วงเวลาตึงเครียด ทางที่ดีคือพวกเขาจำเป็นต้องลดความรู้สึกอยากแข่งขัน อยากเอาชนะลงเสียบ้าง เมื่อต้องทำงานกับผู้อื่น ราศีกัน มีลักษณะพิเศษในเรื่องของความพิถีพิถันและการวิเคราะห์ ซึ่งจะทำให้พวกเขามีประสิทธิภาพในการทำงานที่สูงมาก พวกเขาจะทำงานได้อย่างยาวนาน และทำทุกอย่างที่ได้รับมอบหมาย ข้อเสียของชาวราศีกันก็คือ พวกเขาค่อนข้างจะดันทุรังเป็นแกนนำในการร้องเรียนเรื่องที่ไม่น่าพอใจต่างๆ ความพยายามที่จะทำให้พวกเขาพอใจมักจะดูไร้ผล แต่ข้อเสียเหล่านี้ทำให้พวกเขาค่อนข้างจะเป็นคนที่สนใจในรายละเอียด และมันจะดีมากเมื่อสามารถนำมาใช้ให้ถูกทาง ราศีตุล ชาวราศีตุลมักจะ popular ในที่ทำงาน เนื่องจากความมีเสน่ห์และความมีชีวิตชีวาของพวกเขา เพราะพวกเขามักจะมองหาความสมดุลอยู่เสมอ เขาส่งพลังงานบวกแห่งความสมดุลไปยังที่ทำงาน พวกเขาเป็นผู้จัดการความขัดแย้งได้อย่างยอดเยี่ยม ข้อเสียก็คือความคิดมากของพวกเขาอาจจะส่งผลให้งานล่าช้า แต่โดยรวมแล้วมันจะทำให้งานมีรายละเอียดและสมบูรณ์มากขึ้น ราศีพิจิก ราศีพิจิกมักจะเป็นที่ไว้วางใจของคนอื่น และค่อนข้างที่จะเก็บทุกอย่างไว้กับตัวเองโดยไม่โวยวาย แต่อาจจะพูดขึ้นมาเมื่อมีบางอย่างไม่โอเค พวกเขาทำงานได้ดีที่สุดในสภาพแวดล้อมที่เป็นมืออาชีพที่ทำให้พวกเขาสามารถมุ่งเน้นความสนใจไปที่สิ่งที่ตัวเองรับผิดชอบได้ เรื่องดราม่าในออฟฟิศเป็นเรื่องที่น่าสนใจสำหรับพวกเขา แต่หากปฏิบัติกับพวกเขาอย่างไม่สุภาพ พวกเขาอาจจะไม่พอใจและตอบโต้ได้ ความรุนแรงเกรี้ยวกราดของพวกเขาค่อนข้างน่ากลัว แต่ความขยันหมั่นเพียรและความมุ่งมั่นนั้นน่าชื่นชมยิ่ง ราศีธนู ราศีธนูมีคุณลักษณะที่ดีที่ทำให้พวกเขาเป็นเพื่อนร่วมงานที่สนุก พวกปล่อยความมั่นใจและความกระตือรือร้นออกมา ซึ่งทำให้พวกเขาจัดการกับงานได้มากกว่าที่ควรจะเป็นอยู่เสมอ เมื่อมีงานที่ต้องทำอยู่ล้นมือ พวกเขาก็ค่อนข้างที่จะไม่กังวลใจมากนัก ซึ่งอาจจะส่งผลกับนายจ้าง พวกเขาฉลาดและมีความสามารถ แต่พวกเขาก็ต้องการความสมดุลระหว่างบุคลิกที่ง่ายๆ อะไรก็ได้ และความกระตือรือร้นที่มีอยู่นั่นเองนะครับ วันนี้เป็นยังไงกันบ้างครับ ได้ทราบแล้วว่าความขยันทำงานของแต่ละราศีในทั้ง 12 ราศีเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ก็สามารถที่จะเรียนรู้ว่าในแต่ละราศีเนี่ยเป็นราศีที่ขยันขันแข็งแค่ไหนอย่างไรนะครับ ก็อาจจะเป็นประโยชน์ในแง่ของการเลือกดูคนในการที่จะรับเข้ามาทำงาน หรือเป็นลูกน้องลูกทีมแบบนี้ครับ อาจจะมีประโยชน์ในบางส่วน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องใช้วิจารณญาณส่วนตัวนะครับ ในการที่จะพิจารณาให้ดี ก่อนที่จะตัดสินใจเลือกใครเข้ามาทำงานให้ วันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับสำหรับความขยันทำงาน 12 ราศี ในท้ายที่สุดครับ อย่าลืมกด Subscribe หรือกดติดตามครับ ช่อง VZMART นะครับ สะกดง่ายๆนะครับ VZMART ครับ สามารถค้นหาได้ในช่องค้นหาของ YouTube ได้เลยครับ กด Subscribe ปุ่มแดงๆนะครับ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ